สวัสดีครับทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ จะพาทุกท่านมาเที่ยวชมนะครับแกลเลอรี่นะครับที่อยู่ เอ่อ อยู่ในเซ็นทรัลเชียงรายนะครับ จะอยู่ชั้น ชั้น G นะครับ ชั้นล่างนะครับ ชั้นล่างสุดเลยนะครับ เขาจะมีแกลเลอรี่ของ ชมรมขัวศิลปะนะครับนี่ศิลปินจากเชียงรายนะครับ มาแสดงภาพอยู่ตรงนี้นะครับ หรือใครต้องการที่เขาจำหน่ายด้วยนะครับ คือใครต้องการจะซื้อก็ซื้อได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ มีแกลเลอรี่ นะครับ อยู่ที่เซ็นทรัลเชียงรายนะครับ ขายภาพวาดนะครับ จากศิลปินเชียงรายนะครับ หลายท่านเลยนะครับ เป็นเป็น แกลเลอรี่หมุนเวียนนะครับ ตรงนี้ จะเปลี่ยนเปลี่ยนภาพไปเรื่อยๆนะครับ ตามที่ตามแต่ที่ จะจัดนะครับ ผมมาวันนี้ก็มาเจอภาพวาดแบบเป็นหลายแนวนะครับ เป็นแนว วิวทิวทัศน์ด้วย แล้วก็เป็นแนวพุทธศิลป์ด้วยนะครับ สวยงามมากนะครับ นี่อันนี้ผมซูมให้ดูเลยนะครับว่า ใครศิลปินท่านใดนะครับ ชื่ออะไรแล้วก็ ราคา ของภาพวาดเขาก็ติดอยู่ตรง ตรงนี้นี่เองนะครับ ก็ห้ามจับนะครับ ห้ามจับดูดูเฉยๆนะครับ อย่าเอานิ้วไปจับนะครับ สวยงามมากนะครับ ภาพวาดเหมือน จริงมากครับ สวยมากครับ อันนี้ก็เป็นภาพ ผมชอบภาพพวกต้นไม้เนี่ยนะ สวยดีนะครับ นี่ภาพต้นไม้แบบนี้นะครับ สวยนะครับ ผมผมชอบแบบนี้ นี่นี่ของชัยวิชิตนะครับ ศิลปิน สิทธิวงศ์นะครับ นี่อันนี้เป็นทุ่งทุ่งข้าวนะครับ ก็สวยงามมากนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบ แบบ แบบแบบแบบเป็นล้านนาครับ คล้ายๆแบบ อีกสไตล์หนึ่งนะครับ รูปใหญ่มากนะครับ รูปจริงใหญ่มาก นี่รูปนี้ก็สวยนะครับ รูปดอกไม้ดอก ทานตะวันนะครับ อันนี้ก็สวยนะครับ ภาพวิวแบบนี้ผมชอบมากเลยนะครับ ตกแต่งบ้านแล้วสวยงามนะครับ นี่ก็สวยนะครับ อืม สีม่วงดอกบ๊วยนะครับ อันนี้น่าเป็นดอกบ๊วยนะครับ มีมีต้นหญ้าแล้วมีวัดนึงก็สวยนะครับ ผมอาจจะซูมเร็วไปหน่อยนะครับ ถ้าใครอยากดูของจริง จริงก็แสดงอยู่ที่ เซ็นทรัลเชียงรายนะครับ ชั้น G นะครับ ชั้นล่างสุดนะครับ มาเข้ามาดูได้นะครับ ภาพวาดสวยๆแบบนี้นะครับ เป็นก็จะหมุนเวียนไปเรื่อยนะครับ แต่ช่วงนี้ก็จะจะเจอภาพภาพวาด วิวทิวทัศน์แบบนี้นะครับ เยอะเลยนะครับ เป็นโซนสำหรับจัดแสดงภาพนะครับ ตรงนี้ ครับ ใครสนใจก็แวะมาเที่ยวชมได้นะครับ เซ็นทรัลเชียงรายนะครับ ขอบคุณครับ